สวัสดีค่ะทุกคนพบกับนุ้ยอีกแล้วนะช่องสาวดั้มซิ่งศรีบุญเรืองค่ะ ไปหน้างานกันค่ะ ตอนเช้า น้ำมันรถ <laughs> นุ้ยทำที่อยู่บนรถน่ะมันพังนะคะ ของลูกน้องนุ้ยก็ทำพังนะคะ โอ้ยต้องได้ไปซื้อให้เขาใหม่อะค่ะ ต้องได้ไปซื้อให้ใหม่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะ <laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้จะทำคอนเทนต์อะไรให้ทุกคนชมนะ นี่ก็บ่รู้จ้ะว่าจักสิเฮ็ดอีหยังแบบแปลกใหม่ นี่ก็อยู่กับรถกับลานี่แบบหนีบ่ได้อะจ้ะ หรือว่าจะไปเบิ่งทีมงานอื่นจั่งซี้เตี่ย เดี๋ยวนุ้ยจะสามารถติดต่อไผได้ล่ะฮึ <laughs> สิไปเบิ่งไผได้ล่ะฮึโอเคเดี๋ยวไปหน้างานก่อนเดี๋ยวค่อยไปปรึกษาพี่หรือว่าจะทำอะไรยังไงวันนี้โอเคค่ะ ไปหน้างานกันทุกคนที่เข้ามาดูอย่าเพิ่งเบื่อเด้อ <laughs> เดี๋ยวดูนุ้ยไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้แหละอย่าเพิ่งเบื่อกันเลยผู้สาวผู้สิ่งแหละโอ้ <laughs> แซงสายอยู่นะจ๊ะนะ <laughs> จอดจาดอีหลีผู้สาวผู้สาวสวนน้ำรีสอร์ทโอ้ไอ้ว่าสมาไทยดีกว่าอยากขับแมคโครเก่งๆเด้สิมาเรื่องเมืองรีสอร์ทโอ้รถอ้อยรถไปแก่อ้อยช่วงนี้น้องแซนตอนนี้นุ้ยก็อยู่หน้างานเหมือนเดิมนะคะ เข้าบ่อเหมือนเดิมนี่แหละนุ้ยนะเข้าป่าอ้อยก่อนเด้อจ้าฮ้อนแดดเนี่ยค่ะการทำงานเดี๋ยว ตรงนี้มันจะแบบลึกลึกนะคะ มันลึก ก็ต้องเอาดินหน้ามาโปก ดินก็เหนียวเหนียว ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่เกินไป เวลาดำมันดำไม่ออกนะคะ มันก้อนใหญ่แล้วทีเนี้ย เวลาเรายกดำใช่ไหม มันจะยกล้อนะคะรถ เดี๋ยวจะไปเช็คอยู่ว่าวันนี้ได้คนละกี่เที่ยวนะคะ ต้องเช็ค ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เท่าไหร่อะ ไม่ได้ใส่นาฬิกามา เดี๋ยวต้องเช็คนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวเราจะเช็ค ว่า ได้คนละกี่เที่ยวนะคะ บ่อเดิมค่ะ วิ่งประมาณกิโลนึง หรือไม่ถึงกิโลนี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละ ก็พากันวิ่งไป วิ่งไปเด้อจ้าพี่น้อง ค่อยๆพากันวิ่งไป วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ วิ่ง5 คัน เดี๋ยว ถ้าแบบ มันไม่ค่ำมากนะ เดี๋ยวนี้ก็จะ หัดรถแมคโครเหมือนเดิมแหละ หัดทุกวันนะคะ หัดแบบ วันไหนว่างเงี้ยก็หัด รถแมคโครอะค่ะ ให้มันเป็น <laughs> เฮ้ยคือแต่นะ <laughs> หัดรถแมคโครให้เป็นนะคะ <laughs> พี่นุ้ยนะคะ แต่งทางค่ะ แต่งไปเรื่อย ถ้าทางเราแบบสะดวกสบายเงี้ย เราก็วิ่งดีใช่ไหมคะ วิ่งดีแล้วก็จะได้เที่ยวเยอะ ถ้าทางไม่ดีนะ วันหนึ่งอ่ะเหนื่อยฟรีนะคะ เคยเหนื่อยฟรีด้วยนะ มื้อหนึ่งสิ แต่งทางไปแล้วก็วิ่งไปอย่างเงี้ย ได้บ่ถึง100เที่ยวเด้อจ้า เมื่อยเมื่อย อย่างน้อยนะคะ วันหนึ่งได้วันละ100เที่ยวนี่100ขึ้นนี่ถือว่าแบบ อยู่ได้โอเคเลย ถ้าแบบวันไหนไม่ถึงอย่างเงี้ย ก็เมื่อยอยู่เด้จ้ะ มันก็เหนื่อยอ่ะ ยืน100ให้ได้นะคะ ให้ถึงวันละ100ให้ได้ แต่วิ่งอยู่นี่ถึงอยู่แล้วล่ะค่ะ สิบ่ได้พากันได้มื้อละแบบ30-40เที่ยวอยู่บ่จ้าแต่ละมื้อ วิ่งที่ถมไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ แถวบ้านนุ้ยเนี่ย มีคนถามนุ้ยว่ารับรถร่วมไหม คือ <laughs> อยากรับอยู่นะคะ แต่ว่ามันแบบ มันก็ไม่ได้พักอะค่ะ <laughs> แบบวิ่ง5คันอย่างเงี้ยก็ไม่ <laughs> รถแมคโครไม่ได้พักนะคะ <laughs> ตักตลอดเลยอะ M1 บกอะ ตักตลอดเด้อจ้า M1 บกบ่ได้พักเด้จ้า มาพี่ <laughs> พี่ชายนุ้ยค่ะ ทุกคนที่เข้ามาดูนุ้ยอย่างเงี้ย หาลางเที่ยนุ้ยก็เว้าไทย หาลางเที่ยนุ้ยก็เว้าอีสาน นุ้ยเป็นคนอีสานนะคะ อีสานขนาดแท้เลย พากันในหมู่บ้านนุ้ยนี่ก็พากันเว้าแต่อีสาน บ่ค่อยเว้าไทยกันน่ะจ้า นุ้ยก็ติดแต่เว้าอีสาน นุ้ยไปเรียนหนังสืออยู่จั่งซี้ นุ้ยก็เว้าอีสาน ก็เว้าไทยแหน่เว้าอีสาน หมู่ก็เป็นคนโคราชเขาก็เว้าโคราช หมู่เป็นคนสุรินทร์เขาก็เว้าเขมรนะจ้า อยู่นำกันนะ <laughs> หัวเราะเบิดมื้อ ฟังกันไม่รู้เรื่องนะคะ เลยหัวเราะทั้งวันเลย พูดแล้วก็คิดถึงตอนเรียนมหาลัยนะคะ ตักคู่เลยค่ะ จ่อรอเลยค่ะ เอื้อ <chuckles> ใส่เยอะนะคะ <chuckles> รถคันนี้มันเป็น มีพี่บอกว่ามีคันหนึ่งที่145นะคะ คันแบบ น่าจะเป็นคันปลาลูกคอกเนี่ยค่ะ นอกนั้นก็เป็น175หมดทุกคันเลยค่ะ ถือว่า เครื่อง175นี่ก็ว่ามันโอเคอยู่นะคะสำหรับฮีโน่ นุ้ยก็ว่ามันก็โอเคอยู่อะค่ะ สำหรับงานแค่นี้นะเราก็ไม่ค่อยได้แบกอะไรมากใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ไปแบบใส่หินใส่ทรายอะไรเยอะ นอกจากฤดูกาลหน้าฝน ก็วิ่งดินแบกก็ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าจะแบกก็ประมาณนี้ ถ้าแบบไปใส่ราวไปใส่แบบอันเนี้ย เป็นงานเหมางานแบบเนี้ยสงสารรถนะคะนุ้ยสงสารรถนะคะ กว่าเขาจะทำเงินให้เราอย่างเงี้ยเราต้องได้ไปซ่อมเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มใช่ไหม ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ ถ้าเกิดเป็นรถ210ใส่งานเหมามันนึกว่ามันก็น่าจะโอเคอยู่นะแต่อันนี้มันก็เป็น175ใช่ไหมมันก็ประมาณนี้แหละจ้ะนี่แหละรถทำงาน ทำงานหลายคันสู้นะคะวิ่งหลายๆคันแมคโครเร็วๆสักคัน <laughs> ก็งานก็ถือว่าโอเคนะ <laughs> ค่อยๆทำไปแบบนี้แหละค่ะทุกคนนี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะอธิบายไปห้างเที่ยวนี่ก็สิตกเล้าอีกละทุกคนก็สิหัวเราะหนูอีกเด้อ <laughs> เนี่ยนะคะการทำงานของทีมงาน ไม่รู้ว่าทุกคนเบื่อกันหรือยังแต่หนูคิดว่าคงสิเบื่ออยู่นั่นล่ะจ้ะบ่มีอะไรแปลกใหม่เนาะเบิ่งแต่รถทีมงานพระคุณพ่อแม่ตักดินอยู่เนี่ยเบิดมื้อว่าแต่ซุมื้อ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเบื่อนะทุกคน อยู่แบบนี้แหละ อยู่เป็นครอบครัวของนุ้ยนี่แหละ อยู่ด้วยกันแบบนี้แหละ เนี่ยค่ะ 5 คันก็พอดี ตักแล้วก็แบบคันหนึ่งมาจ่อ รอ ใส่เสร็จก็ ถอยเสียบอะจ้ะ ถอยเสียบมาน่ะ <laughs> แต่งทางก็แต่งไป ให้มันวิ่งสะดวก M1 โบกก็ทั้งวัน ถ้าเกิดเขาออกมาจังซี่เห็นว่าจะออกมาบ่อดินออกมาดูลูกน้องเงี้ย ก็เครียดอยู่นะคะ เครียดเวลารถติดหรืออหย่างแต่ก็เครียดแบบแป๊บๆแล้วก็มีความสุขคือเก่าจักเที่ยวเราเบียร์มื้อนี้
สามเที่ยว
33 เที่ยวป้า ได้33 เที่ยวนะคะมาเช็ค <laughs> ว่าท่านเนี่ยคำเลยจ้าตอนเนี้ย ตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว
4 โมง 4 โมง
4 โมงนะคะตอนนี้
4 โมง
4 โมงแรงแล้วค่ะ ทุกคน 4 โมงเย็นได้32 เที่ยว ปัดโท
33เนี่ย 33
อุ้ย 33 เที่ยว เยอะอยู่นะคะ ดูอะไรอ่ะ
อืม นี่เขากินข้าว
เบิ่งเขากินเขาอะซัน ก็วิ่งแบบนี้แหละค่ะ ไปกลับไปกลับไปกลับ บ่อดินก็1 กิโลเมตร
ก็ถึงประมาณนี้500
ประมาณ500-600 เมตรว่าเต้
ครับ
ลบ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  เข้าหลบป่าเห็ดค่ะ หลบพี่เบลค่ะ ป้าหนูว่านนี่แม่ยกล้อต่ำๆเลย
อะไร พูดเลย
เบียร์ตียกล้อ
หืม
เบียร์ตียกล้อหรือน้องกอด
บ่ได้ บ่ได้วุฒิบ่
น้องกอดบอน้องกอดน้องกอด
เสือ
คัน อ๋อเหี่ยวลงอยู่ได้ล่ะ มันยกล้อเนาะเมื่อวาน
บ่ได้วุฒิ
บ่แม่น
ได้ท่วงอยู่เมื่อคืนนี้
บ่แม่นคันของไอ้วุฒไอ้วุฒเราต้องใส่อันนั้นนั่นบ่ แสง เบิ่งทีมงานใดเกาะ
ดั้มซิ่งดินด่วน
ดั้มซิ่งดินด่วน แฟนคลับดั้มซิ่งดินด่วนค่ะ ดูทุกคลิป น้องเบียร์ดูทุกคลิป เอ้า
โชเฟอร์รถไถไปไสล่ะ
เช็คนะคะ เช็ค 4 โมงเย็น มานั่งรถนำ ได้ 33 เที่ยว วิ่ง 5 คันนะคะ คือหัวดีแท้อะ ผู้ใดหัวอากๆ อยู่ ผู้ใดคือหัวดีแท้ เบื่อกันหรือยัง อยู่แต่กับทีมงานพระคุณพ่อแม่นะคะ ช่วงนี้ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ นี่ก็บ่รู้สิไปถ่ายไผเนาะ เดี๋ยวให้นุ้ยคิดก่อนนะ ถ้าใครอยากให้นุ้ยไปถ่ายไงก็ชวนนุ้ยหน่อย นุ้ย <laughs> ไม่รู้จะไปถ่ายไผอะจ้ะ นุ้ยก็อยู่แต่กับทีมงานแบบนี้แหละค่ะ อยู่กับพี่ๆ น้องๆ ให้เขาแบบหัวเราะอยู่นี่แหละ ห่าลางเทื่อก็แกล้งแต่กันเด้อจ้ะ พูดหยอกล้อกันนะคะ เฮฮาจ้ะ